โอเคอะไรนะเมื่อกี้ เมื่อกี้คือข้อ เก้าสิบเก้าเคลียร์ไหม gerund คือคำนาม คือการทำ verb ให้กลายเป็นคำนาม โดยการเอา verb มาใส่ ing ก็จะเจอพี่พูดซ้ำๆอย่างเงี้ย เพราะ gerund อะใช้เจอบ่อย gerund กับ infinitive เป็นอะไรที่เจอบ่อยมาก อ่ะแล้วข้อต่อไป car do you want the red one or the blue one ข้อนี้ง่ายมากเลยจุดจุดจุด car do you want the red one or the blue one
Which ใช่ไหมครับ
อ่า which which แปลว่าอันไหนหรือสิ่งไหนเป็นการถามว่าแบบรถคันไหนที่คุณต้องการสีแดงหรือสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องเป็น which ใครไม่รู้ว่าทำไมข้อนี้ตอบ which การถามคำถามเนาะถ้าถาม what คืออะไร which คืออันไหน that that ไม่ถามคำถามเป็นคำเชื่อม for what แปลว่าแล้วยังไง มันค่อนข้างที่จะแบบกวนประสาทนิดนึง ต่อมาข้อหนึ่งร้อยหนึ่ง she ashamed of her bad grades เอ่ออ่ะ อันนี้ที่บอกว่าเป็นตัวอย่างของข้อสอบที่แบบไม่เคลียร์เนาะ she ashamed of her bad grade มันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่เขาให้ความหมายมาต้องเป็น closest meaning คือความหมายที่ใกล้เคียงกัน มีคำว่า not proud ไม่ภูมิใจ impolite ไม่สุภาพ unreasonable ไม่มีเหตุผล jealous jealous แปลว่า อิจฉาหรือแบบหึงหวง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า she ashamed of her bad grade เราพอจะเดาจากข้อนี้ได้ว่าแบบ ashamed น่าจะแปลว่าอะไร เอ่อเขาน่าจะถามคำศัพท์คำนี้แหละ ว่า ashamed มีความหมายใดใกล้เคียงกันใช่ปะเพราะฉะนั้นจะใช้อะไรครับ not proud impolite unreasonable or jealous ค่ะกินยาค่ะ ตอบอะไรดี not proud impolite จดคำศัพท์นะครับคำศัพท์พวกนี้เป็นคำศัพท์ที่เจอได้ทั่วไปเลยป๊าป๊ากินยาค่ะ
ขอแปลอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
<laughs> Not proud คำว่า proud แปลว่าภูมิใจ พอ not proud ก็เลยกลายเป็นไม่ภูมิใจ impolite เป็นการเติม prefix ของคำว่า polite polite แปลว่าสุภาพ พอใส่ im เข้าไปซึ่งเป็น prefix แปลว่าไม่สุภาพ unreasonable คำว่า reasonable แปลว่ามีเหตุผล ใส่ un เป็น prefix คำว่าไม่แปลว่าไม่มีเหตุผล jealous แปลว่าอิจฉาหรือหึงหวง ตอบอะไรดี มีใครตอบอะไรมาหนึ่ง not proud ถูกต้อง ashamed แปลว่าเหมือนแบบละอายใจอ่ะ เหมือนแบบให้ความรู้สึกไม่โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกที่สุดก็คือ not proud ไม่ไม่รู้สึก รู้สึกไม่โอเคกับ her bad grade กับเกรดที่มันแย่ของเธอ อ่ะ ต่อมา I wish I win the singing contest ข้อนี้ง่ายมาก I wish I จุดจุดจุด win the singing contest ฉันหวังว่าฉันจะจุดจุดจุดชนะการแข่งขันร้องเพลง ตอบอะไรดี อันนี้เป็น modal verb ใช่ไหม modal verb คืออะไรเอ่ย modal verb ทั้งหมดเนี้ยใน choice ทั้งหมดสี่ choice เนี่ยเป็น modal verb หมดเลย ถามก่อน modal verb คืออะไร Modal verb คืออะไรเอ่ยจำได้ไหมพี่ว่าพี่ต้องรื้อให้ใหม่ทุกเรื่องเลยนะเนี่ย ใช่ไหม modal verb คือ
ใช่ครับ
<laughs> modal verb คือกริยาช่วย ใช่ป่ะ may might shall should can could able to have to must เป็น modal verb ตามหลังด้วย verb infinitive เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า win เนี่ยแปลว่าชนะ มันเป็น verb infinitive อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราควรจะใส่อะไรคำแปล may กับ might ความหมายเหมือนกัน แปลว่าอาจจะใช้แทนกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ may might แปลว่าอาจจะใช้แทนกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตัด choice ไปเลย ตัดทิ้ง ก็จะเหลือ could กับ will เหลือ could กับ will เพราะฉะนั้นเราจะตอบอะไรดี ฉันหวังว่า could อ่ะเรามาดูคำแปลก่อน could แปลว่าอะไรแล้ว will แปลว่าอะไร
พูดแปลว่าสามารถครับ will แปลว่าจะ
อ่า เพราะฉะนั้น เราเราจะต้องเราจะเอาอะไร could แปลว่าสามารถ will แปลว่าจะ ฉันหวังว่าฉันจะ หรือฉันสามารถ ฉันจะสามารถชนะการแข่งขันได้
ข้อสองฮะ
ถูกต้อง
will
ข้อสอง I will win the singing contest พวกเราจะชนะการแข่งขัน แต่จริง ๆ แล้วมันมีข้อที่ถูกกว่านี้ I wish I คำว่า wish แปลว่าคาดแบบเหมือนอารมณ์แบบคาดหวังหรือ หรือเป็นการ หรือเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ การหวังอะ hope หรืออะไรเงี้ย มันจะมี tense หนึ่งที่เราใช้ มันจะมี tense หนึ่งที่เราใช้ก็คือ past perfect tense เป็นการเหมือนมันมันจะเป็นประโยคเงื่อนไข ว่าเราคาดหวังกับอะไรและเราไม่ได้อะไร แต่อันนี้มันเหมือนเป็นประโยคธรรมดาที่ยังไม่ได้เป็นเน้นตรงส่วนตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใช้ could ได้เพราะว่า could นะแปลว่าสามารถแต่เป็นสามารถที่ เป็นสามารถที่ใช้กับเหตุการณ์ในอดีต แล้วมันไม่ได้แบบมันไม่ได้มันไม่ได้มีการพูดถึงหรือ mention เกี่ยวกับเรื่องของของว่ามัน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 ผ่านมาแล้วหรือมันอะไร เพราะฉะนั้นเราเลยไม่สามารถใช้ could ได้ แต่ถ้ามันเป็น can เราจะสามารถใช้ได้อ่ะมีใครไม่ทันไหมครับอืมมีใครไม่ทันไหมอ่ะต่อมา Hayen speaks จุดจุดจุด fast for me to understand him มีคำว่า so too very such Hayen speaks เขาพูดจุดจุดจุดเร็วสำหรับฉันที่จะเข้าใจเขา มี choice สองข้อที่สามารถที่ความหมายเดียวกันและสามารถตัดทิ้งได้เลยมีคำคำว่าอะไรเอ่ย
So กับ very เอ้ย
อ่า
ใช่ไหมฮะ
so กับ so กับอะไรนะ
Very
อ่า so กับ very ตัดทิ้ง เพราะว่าความหมายของมันคือมาก เอาวางไว้ข้างหน้าแบบ I love you so much I love you very much เหมือนกันความหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอบมีคำตอบสี่
สองนะ
ตอบสองต้องตอบสองครับ
เอ้ย
too fast จริงๆ ตอนนี้พิมพ์ผิดมันต้องเป็น F เล็กเนาะก็คือ hey เนี่ยเขาพูดเร็วเกินไปคำว่า too ตามหลังด้วย adjective แปลว่าอะไรเกินไป อันนี้ก็คือเร็วเกินไป ถ้า too old ก็คือเก่าเกินไป แก่เกินไป too young เด็กเกินไป มันให้ความหมายว่าเกินไป
ขอขออนุญาตนิดนึงครับทำไมถึงใช้
enough
so กับ very ไม่ได้นะครับ
เอ่อถ้าใช้ so กับ very มันจะเป็นแบบอ่ะเราเราลองดูนะ Hayen speaks so fast for me เร็วมากสำหรับฉันเอ่อ Hayen พูดเร็วมากคำเนี้ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ so มันเป็น adverb คำว่า so กับ very ถ้ามันแปลว่ามาก มันจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นไอเนี้ยเป็น adverb ไม่ได้เป็น adjective เราไม่สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ มันจะต้องมีคำแบบ มันจะต้องมีคำคำอะไรสักอย่างมา มาใช้แทน แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นคำว่า fast เนี่ยแปลว่าเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องการ adjective ของประโยค ไม่ใช่เราต้องการ adjective too too ไม่ใช่ adjective พูดผิดเอาใหม่ เดี๋ยว เบอร์ก่อน เบอร์เบอร์ก่อนคำว่าคำว่า too แปลว่าเกินไป อ่ะคำว่า too แปลว่าเกินไป มันมักจะใช้กับ เอ่อ เวลาเราเรียนอ่ะ เรามักจะใช้กับคำว่า enough ตัวคำว่า too เนี่ยเป็น adverb คำว่า too เป็น adverb ใช่ไหมคะ adverb คืออะไร adverb ก็คือเหมือนทำหน้าที่ขยาย verb แต่จริงๆ adverb มันไม่ได้ทำหน้าที่ขยาย verb อย่างเดียว มันทำหน้าที่ขยาย เอ่อ ขยายได้หลายหลายประเภท ซึ่งคำว่า so กับคำว่า very เนี่ยแปลว่ามาก เป็น adverb เหมือนกัน แต่มันไม่ได้ให้ความหมายที่แปลว่าเกินไป มันให้ความหมายว่ามากเฉยๆ แต่พอว่า too น่ะมันให้ความหมายของคำว่าเกินไป งงไหม คือถ้าสมมติเราแปลออกมาเป็นประโยคว่าเฮยินเนี่ยพูดเร็วมากสำหรับฉันที่จะเข้าใจ มันมันก็ make sense ในภาษาไทย แต่ในภาษาอังกฤษมันไม่ make sense มันต้องบอกว่าเฮยินเนี่ยพูดเร็วเกินไปสำหรับฉันที่จะเข้าใจเขา งงไหม
โอเคครับ
บางทีเราต้องอย่างงงรูปประโยค เพราะว่าอย่างเราอ่ะเรารู้สึกว่าภาษาไทยมันโอเค แต่ในภาษาอังกฤษมันไม่ได้ไง อย่าอย่าลืมว่าการใช้ภาษาอย่างเวลาที่เราเขียน essay หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เด็กบางคนจะติดเขียนภาษาไทยก่อน แล้วค่อยคิดเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดมาก เพราะว่าพอเอามานั่งแปลจริงไม่ไม่สามารถที่จะแปลแล้วได้ใจความทั้งหมด ส่วนคำว่า such มันจะเป็นมันจะมักจะใช้กับประโยคที่เป็นคำอุทาน แบบเช่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือน such a beautiful girl สวยอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นอ่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยอะไรขนาดนั้น such a beautiful girl เป็นคำชม เออ beautiful girl เนี่ย It's such a bad day. It's such a bad day ช่างเป็นวันอะไรที่มันแบบแย่อะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปข้อร้อยสี่ The principal usually drinks tea จุดจุดจุด the middle of the afternoon ข้อนี้เป็น preposition of time คำบุพบทบอกเวลา เอ่อ เราสังเกตไหมว่าคำว่า preposition เนี่ยทำไมเราไปเจอคำว่าบน บนแล้วก็สมมติคำว่า on อย่างเงี้ย เราแปลว่าบนก็ได้ หรือเราไปใช้ว่า on Sunday วันอาทิตย์อย่างเงี้ยก็ได้ เคยรู้สึกว่าสงสัยไหมว่าทำไมมันความหมายมันแบบเปลี่ยนในตลอดเวลา หรือไม่สงสัย ไม่รู้ เคยสงสัยไหมมันคือพวกคำพวกนี้มันคือคำบุพบท เป็นคำบุพบทเขาเรียกว่าเป็น preposition ซึ่ง preposition เนี่ยมันสามารถเป็น preposition of place ก็ได้ คือบุพบทบอกสถานที่ in on at under behind next to อะไรพวกนี้เป็น preposition of place แต่ถ้าอยู่ในรูปที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเวลา มันก็จะเรียกว่า preposition of time or movement มันก็เป็นเรื่องเวลาและการเคลื่อนไหวเหมือน on Sundays on Christmas day ทำไมเราไม่พูดว่าบนคริสต์มาสอ่ะใช่ไหม เราไม่พูดว่าบนคริสต์มาสทั้งที่ on มันแปลว่าบนใน preposition of place แต่พอมันกลายเป็น preposition of time มันก็เป็นคำที่ไม่มีความหมายไปเลย มันแค่เอามาใช้เป็น preposition คำที่แบบเอามาใช้กับวันอะใช่ไหมครับ งงไหม
ไม่งงครับ
ไม่งงเออภาษาอังกฤษมันเป็นเรื่องแบบ detail ย่อยเยอะมันจะเป็นอย่างนี้แหละอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรดี อันนี้เป็น preposition of time แน่นอน
ตอบ ตอบ in
ตอบ in ถูกต้อง in the middle of the afternoon ถ้าใครเคยฟังเพลงของ Taylor Swift in the middle of the night ใช่ไหม ในกลางดึกคำว่า in ปกติอะเราจะไม่ใช้กับพวกเวลา in มักจะใช้กับเป็นใน in January ในเดือนในปี in จะใช้กับเวลาแค่เฉพาะคำว่า in the morning in the afternoon แล้วก็ แล้วก็อะไร in the evening แต่ถ้าเป็นคำว่า night เราใช้คำว่า at night at midday เที่ยงวัน at midnight เที่ยงคืน ถ้า in จะใช้แค่แบบ afternoon อะไรเงี้ย in the morning เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสอง Does he go โอ้ข้อนี้ง่ายมากเลย ตอบอะไรครับ Does he go
ตอบ doesn't ครับ
Doesn't เออพิมพ์ผิดเนาะถาม does ตอบ does ถาม do ตอบ do แค่นั้นเอง ต่อมา They love to go shopping จุดจุดจุด Christmas time อ่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลย ใช่อะไรเอ่ย
In เนี่ย
ใช้ in ไม่ได้ครับ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ วัน วัน วันที่เป็นวันเทศกาลสำคัญ
ใช้ on ฮะ
ถูก ต้อง
on the Christmas
on Christmas time ใช้ in ไม่ได้ in จะใช้กับเฉพาะแค่เดือน ปี in เดือนปี แล้วก็ช่วงเวลา at ใช้กับเวลาที่เป็นโมง at seven o'clock at three during แปลว่าระหว่างจะต้องมีแบบมันเป็นช่วงเวลาระหว่างไหนกับถึงไหนอะไรเงี้ย ต่อมาข้อร้อยเจ็ด I think I need to study Chinese จุดจุด a few months before I go to Taiwan ใช้คำว่า for while during หรือ before I think I need to study Chinese
ใช้ ใช้ for
ใช้อะไรนะ
ใช้ for ครับ
ใช้ for อ่ะถูกไหม ฉันคิดว่าฉันจำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาจีน เป็นเวลา เป็นเวลาสักแบบสองสามเดือน few few แปลว่าสองหรือสามคือแบบจำนวนนิดนึง เราก็จะ refer ได้ประมาณว่าสองถึงสามเดือนก่อนไปไต้หวัน ถูกต้องใช้คำว่า for ต่อมา Let's go to the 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 for the weekend. เราจะไปไหนกันดี อันนี้เป็นการแบบพ้องเสียงเนาะคำพ้องเสียง มี coast มี coat มี coach แล้วก็ coast อันนี้คือเป็นคำพ้องเสียง ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้คำศัพท์ Let's go to the let's go ก็คือแบบชวนไปเนาะเราไปจุดๆๆกันเถอะในช่วงแบบอ่าวันวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ เราจะเอาโค้ชไหนดี เราตัดโค้ชไหนก่อนเลย
โค้ชสามครับ
อ่าโค้ชสามถูกต้อง เพราะว่าโค้ชสามแปลว่าอะไรครับ
โค้ชกีฬาครับ
อ่าโค้ชกีฬาคน training คำนี้ก็ตัดมันทิ้งไม่มีความหมาย ตอนนี้ไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นเหลือหนึ่งกับสองลองเดาสิ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งถูกต้องมันแปลว่า ชายฝั่ง ใช่ไหม ถ้าเป็น coat C O A T coat มันจะแปลว่าเสื้อโค้ทอันนี้เล่นเล่นพ้องเสียง พ้องเสียงภาษาไทยก็ไม่รู้แล้ว ให้มาพ้องเสียงภาษาอังกฤษ อ่า ต่อมา You want to know about your roommate future plan, so you say คุณต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับ plan ในอนาคตของ roommate ของคุณ ดังนั้นคุณจะพูดว่าอะไรดี When do you plan to graduate? When do you stay while studying? What are you doing after graduation? Why do you want to further your study? คุณต้องการที่จะรู้ plan ในอนาคตของเพื่อนคุณของ roommate คุณ เพราะฉะนั้นคุณจะพูดว่าอะไรดี จริง ๆ มันก็ดูเป็นคำถามที่สามารถถามได้หมดเนาะ เพราะว่าแบบอารมณ์แบบคนไทยถามอ่ะ ก็ถามหมดได้หมดอ่ะ When do you plan to get gra- uh, <laughs> when do you plan to graduate? Graduate แปลว่าอะไรครับ Graduate G R A D U A T E
ไม่รู้ครับ
ชัดเจนมาก Graduate แปลว่าจบการศึกษา Graduate จบการศึกษา เพราะฉะนั้นข้อนี้บอกว่า when do you plan to graduate ก็คือเธอมี plan จบเมื่อไหร่ ใช่ไหมหรือข้อสอง Where do you stay while studying? คุณจะพักอยู่ที่ไหนในขณะที่คุณกำลังเรียน หรือข้อสาม What are you doing after graduation? What are you doing คำว่า what are you doing after graduation แบบคุณทำอะไรอยู่หลังจากที่แบบ หลังจากจบมากำลังทำอะไรอยู่มันถ้าถามก็คือเหมือนอารมณ์แบบทำทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอะไรประมาณเนี้ย ข้อสี่ Why do you want to further your study? ทำไมคุณถึงต้องการที่จะแบบไปต่อกับการเรียนของคุณ Why do you want to further your study?
ข้อสามนะครับ
ใช่เหรอ About plan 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 เอ่มข้อสามถูกต้อง What are you doing after graduation? เพราะสังเกตคือความหมายจริงๆอะได้หมดเลยถามได้หมดเลย อยากรู้เรื่องชาวบ้านเราถามได้หมดอยู่แล้วถูกป่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญข้อนี้มันมีความซ่อนความเป็น tense อยู่ When do you plan to graduate เป็นการถามแบบดูจากโครงสร้างของมันอะมันเป็นการถามถึง present เวลาที่เราใช้ประโยคที่เป็น present simple tense มันคือการพูดถึงอะไรที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งทุกอย่างเป็น do หมดเลย แต่ข้อนี้เป็น what are you doing ซึ่งใน verb conti เอ่อ present ในโครงสร้างของ present con เนี่ย ในบางรูปประโยคสามารถที่จะ refer ไปถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้ บางครั้งเอ่อบางครั้งการใช้ tense น่ะมันมีคำบอกเวลา แต่ในการในแต่ในคำบอกเวลานั้นน่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็น tense นั้น เช่นเดียวกันกับว่าบาง tense น่ะไม่จำเป็นจะต้องมีคำที่มันแบบตามโครงสร้าง แต่มันสามารถ refer ถึงเหตุการณ์ในอดีต หรือ refer ถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่มันเป็นการ refer ถึงเหตุการณ์ในอนาคตโดยใช้ verb เอ่อ present con งงไหม อันนี้ก็ต้องไปเรียนอีกทีหนึ่งตอนเรื่อง tense นะคะ Where do you stay while you studying? ไม่ได้ อ่ะเอาอีกสักข้อหนึ่ง You ask a stranger for the time. He doesn't know the time, so he says. You ask a stranger for the time. He doesn't know the time, so he say. I'm afraid I don't know. I'm sorry, I have no time. I'm sorry, sorry, I just bought, I just bought this watch. Please don't ask me about the time. โอ้โห
ข้อสี่ครับ
<laughs> เอาจริงดิ Please don't ask me about the time เหรอเขาบอกว่าควรไปถามคนแปลกหน้าแบบถามเวลา เพราะฉะนั้นเขาก็ he doesn't know the time เขาไม่รู้เวลาเหมือนกันอ่ะ เขาจะควรจะพูดกับคุณว่าอะไร Please don't ask me คือแบบกรุณาอย่าถามฉันเรื่องเวลานะ อย่างนี้เหรออะไรอะไร มีคนตอบถูก ใช่ปะว่าเออคำตอบคือ I'm afraid I don't know ฉันเกรงว่าฉันจะไม่รู้ สามารถใช้แบบนี้ได้ I'm sorry I have no time. Have no time แปลว่าไม่มีเวลา ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่มีเวลาแล้ว ข้อสามที่ตัดทิ้งเลย ฉันเพิ่งซื้อนาฬิกามาใหม่ไม่เกี่ยว งงไหม
ไม่งงครับ
โอเคเอาอีกสักข้อเอาอีกสักข้อเพลงชาติดังแล้ว You told your friends you got you got a job interview, he said. Good for you. I keep my finger crossed. Keep my finger crossed แบบเนี้ย He meant to say แปลว่าอะไรเอ่ยอันเนี้ย Keep finger crossed. Take it easy. I wish you luck. Take it for granted. I'm glad to hear that. เอาแบบไม่รู้ความหมายของสำนวนเลย เราจะตอบว่าอะไร อืม
ข้อหนึ่งครับ take it easy
Take it easy แปลว่าอะไรเอ่ย
ก็ขอให้ทุกอย่างมันง่าย
ขอให้ทุกอย่างมันง่ายแต่จริงๆแล้วคำว่า keep finger คือมันถามว่า มันก็มันก็ใช้ได้เกือบหมดแล้วเนาะแต่ถ้าเอาความหมายตรงๆของคำว่า keep finger crossed เลย มันคือคำว่า good luck I wish you luck ก็คือเหมือนขอให้เป็นไปตามที่คาดหวังคาดการณ์ทุกอย่างเลยนะ ก็จะเป็นข้อสองคำว่า take it for granted เหมือนเป็นการแบบหาผลประโยชน์จากมัน take everything for granted หาผลประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย I'm glad to hear that จริง ๆ มันสามารถใช้ได้ ถ้าสมมติว่าแบบเขาไม่ได้ให้คำว่า keep เอ่อ keep เอ่อ keep my finger crossed มา มันสามารถใช้ได้หมดเลย take it easy ก็ใช้ได้ I'm glad to hear that ก็ใช้ได้ ก็ก็ก็โอเคอะใช่ไหมเพราะว่ามันก็ถือว่าสุภาพ แต่ด้วยความที่เขาให้คำว่า keep my finger crossed มา คือเขาต้องการให้หาความหมายของคำนี้ เพราะฉะนั้น มันคือคำว่า I wish you luck ขอให้คุณโชคดี ใครงง ใครไม่เข้าใจ ใครมีคำถามเห็นปะยังไม่มีตอนนี้หรอก แต่คาดว่ารอบหน้าลืม ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันรอบหน้า
ครับ
เดี๋ยวพี่นัดพี่มดอีกทีหนึ่งว่าเราจะเรียนอีกทีกันเมื่อไหร่ครับ ใครมีคำถามก็ list คำถามไว้จดไว้ว่าอยากให้พี่อธิบายเรื่องไหนแบบลง detail ก็ก็บอกก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน ครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ